สวัสดีครับผมนายศักดิ์ศรี มศรีครับวันนี้จะมาสอนวิธีการถอดประกอบผ้าเบรก ดิสหน้านะครับ วันนี้เครื่องมือที่ใช้นะครับมีประแจด้ามขันแข็งนะครับแล้วลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบเอ็ด ประแจแหวนเบอร์สิบสี่นะครับ ชมกันเลยครับ หนึ่งนะครับถอดล้อก่อนครับ ด้วยประแจด้ามขันแข็ง บล็อกเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ใช้ประแจด้ามขันแข็งกับเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับขันออกนะครับ
โอ้รถไฟเลย
อันนี้เราก็ขันหลวมไว้แล้วนะครับ
รถไฟเลยครับ
ใช้ลูกบล็อกนะครับหมุนน็อตออกนะครับ
วิธีที่ใช้ก็การถอดล้อก็จะมีหลายแบบครับ วิธีที่หนึ่งเราก็ถ้าเรามีปั๊มลมหรือปืนลมยิงออกเลยก็ยิงออกได้เลยนะครับ ถ้ามันแน่นมากเราก็ใช้ด้ามขันแข็งกับ ต่อแป๊บออกมาเพื่อขันน็อตล้อออกนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนเอาน็อตออกนะครับ น็อตก็จะมีอยู่ หกตัวนะครับ
อ๋อ
รถมิตซูบิชิ แอล สองร้อย
เก่านาทีเลยยังสิว่า เอ้ย เก่านาทีสี่วิ อ๋ออย่าอย่าบอกอัดอย่าบอกอัด มึงลงมาเบรกหายก็เป็นสมอง เอาเลยหน่อย เอาเอาเลย สิบวินะ สี่วิมึงเรียนของพี่ขวัญสี่วิเลยเนี่ย เอาสิบนาทีเปลี่ยนเลย มันก็บ่เป๊ะกันเดี๋ยวบอกเพื่อบอก เอาไว้เอาไว้ ลองดูรุดไปก่อน แก่เราสัตว์เลย
นี่ในคลิป เปลี่ยนลูกปืนล้อจักรยาน
นำล้อออกนะครับ
ต่อไปเราก็จะนำล้อออกมานะครับ
เห็นไหม
วิธีการ safety ครับ เราก็จะเอาล้อเข้าอยู่ภายข้างในของตัวลิฟต์นะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการถอด คาลิเปอร์นะครับ ใช้ประแจเบอร์สิบสี่ขันน็อตออกนะครับ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ จะขันด้านบนหรือด้านล่างก็ได้นะครับ
เนี่ยมาดู
ฝั่ง
เห็นเลย
ขันเลยครับ
ขั้นสีแดง เฮ็ดเบรกสี่ล้อ
ในวิธีการขันออกเราก็จะใช้มือตบนะครับ ตบออกเพื่อง่ายต่อการขันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดิสหน้านะครับ ในการเปลี่ยนผ้าเบรกก็จะไม่ซับซ้อนเท่ากับแบบดำนะครับ แบบดำก็จะใช้อุปกรณ์หลายตัวในการถอดนะครับ ก็ใช้มือหมุนออกนะครับ ต่อไปเราก็จะเปิดขึ้นนะครับ เปิดตัวที่ เบรกแม่ปั๊มเปิดขึ้นนะครับ เปิดขึ้นเพื่อเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็งัดเอาผ้าเบรกออกนะครับ ดึงออกนะครับ ก็เอาออกเป็นเศษสิ้นนะครับแล้วก็เราก็จะมาดูผ้าเบรกนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นผ้าเบรกเก่านะครับ มันก็จะ ก็เหลือเยอะอยู่ครับ ก็เป็นรถของโครงการครับ เขาบอกให้เปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ เราก็เช็คดูครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่เป็นตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ก็ผ้าเบรกนี่ครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการประกอบนะครับ ขั้นตอนการประกอบเราก็จะมีจะของจระบีทานะครับ ใช้จระบีทาก่อนนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการประกอบนะครับ เราก็จะใช้จระบีทาบางๆนะครับ
ทาจระบีบางๆนะครับ ไม่ทาหนานะ
ตรงที่จับกับ ตัวที่จับ ผ้าเบรกนะครับ ไว้กับ
บาร์ปะบี
ชุดดิสนะครับ เราทาตัวนี้ก็ได้ครับ เราก็ทาตัวนี้ก็ได้ครับ
ตัวนี้
มีทาอยู่ แบบอันนี้เขาเลือกทา แบบข้างในนะครับ
นี่เขาก็เปลี่ยนเอาอันใหม่
ทาบางๆ
อันเก่ามัน
ทามากไม่ได้ครับ ห้ามให้โดนจานดิสเด็ดขาดนะครับ ก็จะเกิดความลื่นเกิดขึ้นนะครับ
เปลี่ยนนั่นเป็นของเพื่อนที่ท้องถ่ายกับที่
ในระบบเบรก
คนเก่า
จับเพื่อนดีๆ
มาว่าถ่าย
ทาดีครับ
ฝนตกมาครับ เดี๋ยวจะมาเสาร์
ก็ทา โอเคครับ
เกียร์ใจตาที่
ผ้าเบรกก็จะมีสองแบบนะครับ แบบหนึ่งก็ที่จะที่จะไม่มี center นะครับ แบบนี้นะครับ ตัว center ตัวนี้มันก็จะอยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้ไม่มีก็อยู่ด้านนอกนะครับ นะครับ ทาเสร็จเราต่อไปเป็นขั้นตอนการประกอบนะครับ เราก็จะประกอบเข้าสู่ ชุดคาลิปเปอร์เบรกครับ
ระหว่างเขาตัว
การค้างเงินว่าไปเนี่ย เข้าไปซ้ำ
ในการเอาเข้าครับ มันก็จะมีติ่งนะครับ
สองหา
เราเอาเข้ามุม สี่สิบห้า องศานะครับ กดเข้า
รถข้างหลังก็จะจอดขาเลยไม่เบรกไง
มันก็จะเข้านะครับ
ส่วนไปเสียงดังรถคันนี้เลย ช่วงล่างรถเลย
ช่างแก๊กจัดให้ครับ ระบบเบรก ระบบคลัตช์ช่วงล่าง ทำได้หมดครับ
ปากด้านไหน
โบทาดิ
หลังจากตัวเราใส่ฝั่งที่มีเซ็นเซอร์แล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ฝั่งด้านนอกนะครับ
มันลื่นมันดันออกเลย
วิธีเข้าเราก็ ทะแยงมุมเข้านะครับ
เอาใส่
เอียงนิดนึงนะครับให้ฝั่งด้านล่างเข้าก่อนแล้วก็เอาฝั่งด้านบนเข้านะครับ
ลองดึงออกเบิ่งอ่ะลองดึงอ่ะ บ่บ่อ่ะดึงเบิ่งอ่ะ บ่ เอาตัวนี้ด้วย
แล้วก็ดันเข้านะครับ ก็เป็นการเข้าที่เสร็จสิ้นนะครับ
หมอหนามมาบ่ทันมาทันได้ใส่หมอน้
ต่อไปเราก็ เอาคาลิปเปอร์
หมอน้ำมาทันได้ต่อระบบน้ำมูต่อได้
ลงนะครับ
เราจะข้างล่าง แต่ว่าน้ำทำมือ
ต่อไปเราก็จะเอาคาลิปเปอร์ตัวที่เป็นติดกับลูกสูบลงนะครับ ก็ลงเบาๆครับ แล้วเหยียบให้ดีๆนะครับ แล้วก็ใช้น็อตเบอร์สิบสี่ขันนะครับ อยู่ที่อู่เขาก็ทำงานก็จะมีเสียงดังเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ขันเข้าครับ ให้ตรงกับรูน็อตครับ ก็ควรระวังครับ ขันถ้าเกลียวมันแน่น
กิน
เราอย่าไปฝืนนะครับ
มามามาเร็ว
ถ้าเราฝืนเผื่อเกลียวน็อตมัน
ปั๊มแบบอีก
รูดหรือ
เราจะมาเปลี่ยนแม่ปั๊มเบรกบนนะ
อะไร
ปั๊มแบบอีก
เนี่ยก่อน แม่ปั๊มเบรก
ปั๊มแบบอีก
ปั๊มเบรกบนจริงๆ
บ่ได้
บอกชื่อ
มิซูบิชิปาเจโร่สปอร์ต
ใช้ประแจนะครับเบอร์สิบสี่ขันนะครับ
เราก็ใช้ประแจเบอร์สิบสี่ขันนะครับขันให้แน่นนะครับ
แหวนนะครับ ห้าม จับหน่อยนะครับ
หลังจากที่เราประกอบชุดเบรกเสร็จนะครับ เราก็จะมาประกอบล้อนะครับ เอารองเท้าหยอเนี่ย ตีรองเท้ายังไม่ว่า
เบรกเบรกมาดูอันนี้ก่อนนะครับ
แล้วก็เอาเข้าครับ แล้วก็ใช้น็อตเบอร์ยี่สิบเอ็ดที่เป็นน็อตล้อนะครับ
ขันน็อต
ขันเข้าทั้งหกตัวนะครับ
ปาเจโร่สปอร์ต
เอาห้าสี่สามสองไป
พูดตามเลย พูดตามเลยพาโลดเลย
ไปเอาบอกมายิงเขาดีๆเลย
เปลี่ยนแม่ปั๊มเบรกบน ของรถ มิตซูบิชิ
ซูปาเจโร่
L สองร้อยไซโคนนะครับ
เออปาเจโร่สปอร์ตเป็นยังไง
หนึ่ง คือ
ก็เห็นไททันติดแป๊บ
แจเบอร์สี่นะครับ สองแจเบอร์สี่ สามน็อต
ไม่มีหรอกครับ
ยึดกับ ท่อเบรก
หมอลมเบรกครับ หมอลมหมอลม
แจเบอร์สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวติโล
ครับ
ที่ถ่ายอยู่ วางไว้
ครับต้นนะครับนะครับ
เดี๋ยวมันไปก่อนวางไว้ออกก่อนหนึ่ง เอาหนึ่ง มาปุ๊บ เจ้าก็มาปุ๊บคอยจะว่าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับคือว่าเจ้าเตรียมพร้อมปุ๊บยิงแล้วปุ๊บ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับเจ้าก็ไหวไหวกล้องโอเคเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอกนี่แหละนี่ทำท่านี่แหละจับปืนก่อนจับปืนทำท่าจับปืนก่อน
เอายิ่งไหมบอก
ต่อลมตัวแล้วก็โยงยิงเว้ย
จับปืนหามยิงเลยจับปืนนะเสือ จับปืนใส่กระบอกไว้ที่เออ หนึ่งสอง